ดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ก็มากัดใครครับ กัดบักไหลทีนี้ โอ้ย ตายแล้ว จะเมี้ยนเมาพ่อแม่ตัวเองทีนี้ โอ้ย เพราะอะไรครับ ที่ปรึกษา โอ้ ทนายประจำตระกูล โอ้ บอกว่าไม่เกี่ยวกับลูกความผม โอ้ นะ ไม่เกี่ยวกับอีหยวกนะ ไม่เกี่ยวเลย โอ้ ตายแล้วนะ จะไม่เกี่ยวได้ยังไง อีส้นตีนนะก็มาฝอยแวะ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 อยู่ ถ้าไม่เกี่ยวจะมาพูดให้เขาทำไม จะมาเยาะเย้ยทำไม นะ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บครับ กูบอกไว้เลย เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วเขาต่ออีก เดี๋ยวกูบอกไว้เลยนะ เดี๋ยวกูต่อ เดี๋ยวต่ออีกนะ เดี๋ยวต่ออีกนะ เดี๋ยวมึงได้งานแน่นอนละ ได้งานแน่นอน <laughs> กูบอกไว้เลยนะ นะ ถ้าไม่มีรูปแมคโครหรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือเขาไม่ได้เอาเข้าไปก็แล้วแต่ เดี๋ยวเขาจัดการอีกนะ บุกรุกไม่บุกรุกเดี๋ยวก็รู้ นะครับ พี่น้อง FC นะ บุกรุกไม่บุกรุกเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้กันนะ อย่าไปปฏิเสธนะว่าไม่ใช่รูปตัวเองนะ จะเอาภาพนิ่งหรืออะไร ภาพวิดีโอบอกมาสินะ จะเอาภาพไหนวะ ฮะ บอกมาสิ <laughs> โอ้ย กูยอมแล้วนะกู โอ้ย แม่นกูเดี๋ยวฮ้อนออกฮ้อนแตดออกฮ้อนหีเลยเด้ตอนนี้เนาะ บางนั้นก็ดีใจแล้ว บักตะหน่วยนั้นนะ ดีใจแล้วตอนนี้นะ นะ ถ้าว่าเขาขุดสระก็ไปแจ้งความสิครับ <laughs> แจ้งแน่นอนนะเว้ย แน่นอนละนะ แน่นอนละ พวกมึงจะได้เข้าคุกหมดแหละพวกมึงนะตอนนี้นะ กูบอกไว้เลยนะ นะ บอกไว้เลยนะ อันนี้ที่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรพื้นที่นิคมสร้างตนเองเด้อ นี่นะ มันเป็นป่าสงวนนะคะเด้อนะ มันไม่ใช่คดีลหุโทษนะจ๊ะ ไม่ได้ปรับ 1,000 จำคุก 1 เดือนนะ กูบอกให้มึงนะ <laughs> อันป่าสงวนสัสๆ เด้อค่ะเด้อนะ นะ เอาเข้าไปแล้วครับบัดนี้
นี่นะคะ ไถพรวนครั้งที่ 1 ค่ะ ไถพรวนครั้งที่ 2 ค่ะ นะ เราจะปลูกหญ้ากันค่ะนะ วันนี้นะคะ ช่างสอก็ได้มาช่วยนะคะนะ โอ้ สามีก็เป็นคนขึ้นขับเองค่ะ โอ้ ตายแล้วค่ะนะ หนูก็มีหน้าที่นะคะ ถ่ายคลิปให้ FC ดูค่ะ จะปลูกหญ้าให้ FC กินค่ะ เพราะ FC กินง่ายค่ะ คนที่ไม่มีฟันก็กินหญ้าไหนไปนะคะ แบงโกล่าไปค่ะ ถ้าคนมีฟันก็ โอ้ย กินหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ โอ้ อร่อยมากๆ เลยค่ะ นะ โอ้ FC ของหนูก็เต็มคอกเลยค่ะตอนนี้นะ นะ
โอ้ แต่บางคนก็โดดคอกออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ตาสว่างแล้วนะ ตายแล้วนะ อีนี้ก็ไปกินกับเขาด้วยนี่ อีบุญบ่มีนี่ก็ โอ้ย นะครับนะ มันไปชิมรสหญ้าหวาน อร่อยไม่อร่อยนะครับ พี่น้อง FC นะ ไปเท่าไหร่บัดนี้มันจะได้ไปนำกันหมดแล้วครับพี่น้อง FC นะ เรียบร้อยกูบอกไว้เลยหลักฐานยิ่งชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องเป็นรอย วันนั้นหัวหน้าโซโซ ถ่ายคลิปไว้ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว ร่องรอยอะไรครับการยกร่องไง ยกร่องการปลูกการนั่นในการบุกรุกไงครับพี่น้องไม่รอดครับกูบอกไว้เลยนะไม่รอด นะ ยังไงก็รอดยากกูบอกไว้เลย การยกลงยกล่องส้นตีนเลย นะ นะครับนะ กูบอกเลย นะ อย่าเพิ่งเอาออกมานะโฉนดเอาไว้นั่นนะ นะ อย่าเพิ่งเอาออกมาโฉนดเอาไว้นั่นอย่าเพิ่งมาให้ใครเช่านะเอาไว้ประกันตัวเองก่อนนะ เอาไว้ประกันตัวเองก่อนนะ กูบอกเลย นะใครไปร้องใครอีกเหรอ ยกฟ้องอ่ะยก เอาปฏิบัติจะได้ก็เป็นหนังเนาะเขาไปมินตรงไหนฮะ ถ้ามึงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมึงจะไปหาที่แตกติ มึงจะไปย่านหยังยาบชนะติฮะ เอ้าในบอกว่าเคารพในการตัดสินฮะ ไม่ใช่มึงไปอะไรล่ะฮะ ไม่ใช่มึงไปหมิ่นมึงไปดูถูกอะไรนะมึงไปดูถูกท่านอธิบดีนะแล้วก็หัวหน้าศาลด้วยนะน่ะ ที่หัวหน้าศาลเห็นแย้งนะเอาคนยกประโยชน์ให้กับจำเลยใช่ไหมล่ะ เขาพูดถูกไหมล่ะฮะ ใช่ไหมล่ะท่านอธิบดีเป็นคนพูดเองนะ คนยกประโยชน์ให้กับจำเลยนะ แล้วก็เรื่องหัวหน้าศาลด้วยนะจริงหรือเปล่าจ๊ะจะไปดิ้นทำไมจ๊ะเอาก็ไปฟ้องเลยสิไปร้องเลยสิ ไปร้องท่านอธิบดีเลยสิเขียนขึ้นไป
นี่นะคะอย่ามาว่ายกค่ะหนูจะตายคืนค่ะ อย่ามาว่ายกค่ะท่านค่ะหนูจะตายคืนค่ะหนูจะร้องท่านนะคะนะ
ไปสตินะ โอ้ยแต่เมนคักเนาะมึงก็ไปร้องสติท่านอธิบดีพวกหัวหน้าศาลนั่นน่ะอันเพิ่นว่าคนยกประโยชน์ให้กับจำเลยค่ะหูแตกบ่ได้ยินบ่อีห่ามึง มึงสิตายตีโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะก็ว่าถือกี่บ่ล่ะ เอ้า มึงก็ไปฟ้องเพิ่นซะติ ก็เพิ่นพาเว้าเนาะกูก็ว่านำเพิ่นเนาะ ควรยกประโยชน์ให้กับจำเลยนะกูก็ว่านำเพิ่นเนาะ แล้วหลักฐานบ่เพียงพอก็ได้ยกหลักฐานอันยกประโยชน์ให้กับจำเลยแม่นน่ะเพิ่นผู้กับพากูเว้า มันก็ไปฟ้องเพิ่นซะติ แต่แม่นกูออกมาตอบแบบนี้ได้กู นะแต่แม่นไปฟ้องกูจังซี่เอ้า ก็เพิ่นเป็นผู้พาผมเว้าเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าควรยกประโยชน์ให้กับจำเลยเพิ่นก็ยังบ่เห็นด้วยเอ้าผมก็บ่เห็นด้วยก็สิเป็นหยังครับสิมาเครียดมาแค้นผมเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ครับพี่น้อง FC อันบ่ถูกใจไผก็อย่าแล้วครับแม่นบ่สิตายก็ตายโลดแล้วแม่นบ่นะ เอามันความสุขส่วนตัวของข้อยข้อยจะว่าจั่งใดก็เว้าความคิดของข้อย มันจักตายคันมันตายไปสิติมันซักตายโลด แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง FC นะ นะ นะสิเข้าบ่เว้าบ่ถูกหูไผก็แล้วแต่ครับพี่น้อง FC นะ ของเพิ่นพาเว้าเนาะเฮาก็อ่านอันเว้าตามเพิ่นเว้านั่นแหละแม่นบ่ล่ะ เฮาไปหมิ่นประมาทตรงไหนล่ะ เอาท่านอธิบดีก็โอ้ยนะครับเนาะ ควรยกประโยชน์ให้กับจำเลยใช่ไหมล่ะเพราะอะไร เพราะหลักฐานไม่เพียงพอจริงหรือเปล่าควรอะไร ท่านถึงว่าคนคือคนสิยกประโยชน์ให้จำเลยนั่นล่ะ จะไปลงโทษเขาเฮ็ดหยังนะพี่น้องเข้าใจบ่ ก็ไปฟ้องเพิ่นซะติแต่เก่งหลายก็ได้ไปซะติ ไปกับหัวลูกนิมิตอีทำแม่ โอ้ยนะครับพี่น้อง FC เหมือนอะไรน่ะ เหมือนไปแซะผู้ใดท่านอธิบดีผู้ใดสิ่งที่มันทำมันนี้น่ะพี่น้องโอ้ย โง่ไงครับพี่น้อง FC เพิ่นคิดว่าเพิ่นเก่งมึงถามแล้วบ่อันทนายคดีหลักมึงน่ะบ่แม่น กุมขมับแล้วบ่ตอนนี้ <laughs> ว่ายาปวดหายด่วนโอ้ยตายแล้ว นะไม่ใช่ฝ่าย จำเลยเขาเก็บไว้หมดแล้วบ่โอ้ยตายแล้ว นะถ้าเชื่อมั่นในกระบวนการมันต้องนิ่งๆอันนี้ไม่ได้เชื่ออะไรไม่ได้อะไรเลยครับพี่น้อง FC ไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลย นะอันอยากได้เงิน10 ล้านเขาอันนั้นนะแม่นที่บอกค่ะจริงหรือเปล่าจ๊ะ นะ แต่แม่นคักเนาะมึงเนาะ ดูถูกดูหมิ่นท่านหรือเปล่านั่นแหละไปดูถูกดูหมิ่นท่านไหนน่ะ ถ้าเป็นคอยตอบไปแล้วว่าไปฟ้องไปร้องคอยแบบนี้ ถ้าแม่นคอยเป็นเจ้าของเนาะเอ้า อันกับเขาเป็นผู้พาผมเว้าเนาะกับอัน หัวหน้าเพิ่นเนาะท่านอธิบดีพาผมเว้าเนาะคนยกประโยชน์ให้กับจำเลยจะแม่นบ่ล่ะ มันอาจสิยกจังซั่นจังซี่เฮาก็เว้าไปเนาะนะ ของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฟันอันเพิ่นอันตั้งไว้แล้วแม่นบ่ล่ะ เพิ่นเว้าไว้แล้วแม่นบ่ล่ะอ้าว ก็ขึ้นต่อไปอาจสิเป็นแบบนั้นก็ได้แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง FC ปฏิตายครับบัดนี้โอ้ยนะครับพี่น้อง FC แม่นบ่มึงก็ไปว่าพูดแล้วท่านอธิบดีพูดแล้ว แต่เก่งกับไปฟ้องเพิ่นสติ นะโอ้ยแต่แม่นปึกแต่แม่นหนาเนาะอีห่ามึงเอ้ยนะครับเนาะ นะ มันเป็นจังซั่นน่ะ พี่น้อง นะ เอ้าก็เพิ่นพาผมเว้าเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าควรสิยกประโยชน์ให้จำเลยมันก็สิศาลสูงขึ้นไปอีกบัดนี้ ท่านอธิบดีภาคผู้ใดอันนั้นภาคใดครับภาคใดก็บ่ฮู้จักดอก นะ ก็เว้าตามเพิ่นบ่ได้เพิ่นปฏิตาย ก็ไปฟ้องเพิ่นซะติ แต่เก่งหลายก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ความยุติธรรมความเป็นธรรมก็ได้ไปซะตินะ
นี่นะคะ ถ้ายกขึ้นมาจริงๆค่ะ ใครจะออกมารับผิดชอบค่ะนะ หนูไม่ยอมค่ะ หนูไม่ยอมนะคะนะ ใครจะออกมารับผิดชอบให้หนูค่ะนะ ไม่ยอมค่ะนะ ตายเลยค่ะนะ มันต้องมีคนออกมารับผิดชอบค่ะ จริงไหมคะ พี่น้องของหนูนะ นะ มันไม่ได้ค่ะ แบบนั้นพูด ถ้าพูดลงเนี่ยใครแน่คะ อ้วนมีแฮง มีแฮงหน่อจิ้วเลยค่ะนะ
โอ้ ตายเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> เอา แม่นไผพากูเว้าเนาะ กูก็เว้าตามเพิ่นแหละเนาะ คนยกประโยชน์ให้กับจำเลย แม่นบ่ล่ะ ปฏิตายเขาค่ะบัดนี้